สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 474 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีทักพระเก่าพระใหม่พระสวยพระกุมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขัน หลังยัน8ทิศ สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ วัดสวนขันสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เจียม วัดอินทาสุการาม จังหวัดสุรินทร์ปี 2543 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมนะคะ แจ้งได้นะคะ จะดูมุมไหนชมมุมไหนได้หมดทุกมุมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เจียมวัดอินทาสุการาม จังหวัดสุรินทร์นะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรี ปี 2503 สภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ แต่ก็ยังถือว่าสวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐปี 2503 นะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาทสภาพใช้ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ สภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหม่นวัดเนินตามากจังหวัดชลบุรีปี 2535 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อหม่นวัดเนินตามากนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดคงคาจังหวัดกาญจนบุรีต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิม น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้สวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสมชายนะคะวัดคงคาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ผิวเดิมๆนะคะผิวเป็นลุ้งเลยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดลงยาวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะลงยาสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะลงยาสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาเต่าลงยาหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ลงยาสวยมากเลยนะคะ เดิมๆนะคะสำหรับหลวงปู่หลิวนะคะค่ะสำหรับพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ เหรียญลงยาสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโต รุ่นกันนิวเคลียร์วัดเนินสุวรรณปี 2549 จังหวัดสงขลาสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นกันนิวเคลียร์นะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2551 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะพระเก็บพระสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงพ่อคูณนะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะวันนี้นะคะจัดมาถึง2เหรียญนะคะสวยเดิมสวยเหมือนกันทั้ง2เหรียญเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะสภาพความสวยเหมือนกันทั้ง2เหรียญเลยนะคะเดิมๆค่ะ ค่ะเลือกได้เลยนะคะว่าจะรับ1เหรียญหรือ2เหรียญนะคะแต่บอกได้เลยนะคะว่าสวยเหมือนกันทั้ง2เหรียญค่ะค่ะสำหรับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะสวยๆเดิมๆจะอยู่ที่เหรียญละ250ค่ะถ้าท่านใดรับ2เหรียญจะอยู่ที่500นะคะสวยเหมือนกันทั้ง2เหรียญเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ องค์หลวงพ่อจะลงทองนะคะสภาพสวยเดิมค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงปู่จันทร์หลังหลวงพ่อเงินทันใจวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ปี 2548 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะบอกเงินต้องเป็นเงินนะคะสภาพก็สวยเดิมค่ะ เห็นไหมคะเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินหลวงปู่จันทร์นะคะหลังหลวง พ่อเงินทันใจนะคะวัดเจดีย์หลวงนะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหล่อหลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ในหลังยันเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้หน้าเก็บหน้าบูชาค่ะ นะคะด้านหลังเป็นยันนะคะหลวงพ่อโตบางพลีนะคะ นี่ค่ะสภาพก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระหล่อหลวงพ่อโตบางพลีนะคะเก่าไม่ทราบปีสร้างองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะถ้าท่านใดทราบปีสร้างก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าไม่ทราบปีสร้างสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเหมามาขายไปนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงอุทัยธานีสภาพดีกระไหล่ทองเต็มน่าเก็บน่าบูชาค่ะ แหนบด้านหลังอยู่ครบนะคะไม่หลุดไม่หายนะคะถือว่าสวยสมบูรณ์ค่ะค่ะสำหรับแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตจตุคามยุคแรกหลังพระราหูตะกรุด2ดอกสภาพสวยเดิมไม่ทราบที่น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพระราหูแล้วก็มีตะกรุด2ดอกนะคะสภาพสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตจตุคามยุคแรกนะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวปี 2554 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะ สวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อสวงนะคะวัดชีปะขาวนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อฤาษีลอยองค์เนื้อโลหะเก่าสภาพดีขนาดก็ 2.5 คูณ 5 เซนนะคะสภาพดีเก่ามากไม่ทราบสำนักค่ะแต่น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เห็นไหมคะ เก่ามากเลยนะคะศิลปะก็สวยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะถ้าท่านใดนะคะชอบเก็บชอบสะสมของเก่าๆนะคะหรือทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อฤาษีลอยองค์นะคะเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะ เก่ามากนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ส่วนมากนะคะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะก็จะไม่ค่อยทราบปีสร้างทราบรุ่นนะคะ แต่รู้ว่าเก่านะคะสำหรับองค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่านะคะนี่ค่ะถ้าท่านใดทราบปีสร้างก็จัดเลยนะคะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินก็เป็นพระหลักเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเก่าไม่ทราบปีสร้างองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกัจจายลงทองเก่าสภาพสวยเดิมไม่ทราบที่ สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ องค์นี้ก็เก่านะคะลงทองค่ะเห็นไหมคะไม่ทราบที่ไม่ทราบปีสร้างเลยนะคะรู้ว่าเก่ามากเลยนะคะค่ะสำหรับพระสังกัจจายนะคะ สภาพดีเก่าๆนะคะไม่ทราบปีสร้างองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดกระไหลทองสภาพสวยเดิม เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้แต่ก็ไม่ทราบที่นะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ค่ะองค์นี้นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะไม่ทราบปีสร้างนะคะน่าเก็บน่าใช้มากเลยนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะเลี่ยมพร้อมใช้สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นต่อเงินต่อทองขนาดความยาว 1.5 นิ้วนะคะสภาพสวยเดิมทั้งคู่ไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักนะคะ เห็นไหมคะสภาพสวยเดิมทั้งคู่เลยนะคะนี่ค่ะกระไหลทองก็เต็มกระไหลเงินก็เต็มนะคะ สภาพก็เดิมๆเลยนะคะสวยมากค่ะเห็นไหมคะขนาด สำหรับคู่นี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะความยาวก็อยู่ที่ 1.5 นิ้วนะคะหรือนิ้วครึ่งนะคะความยาวของตัวต่อเงินต่อทองนะคะสวยมากนะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักนะคะค่ะสำหรับต่อเงินต่อทองสภาพสวยคู่นี้นะคะก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหล่อแพรพันหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีกระไหลทองลงยาสภาพสวยเดิมใส่ตลับสแตนเลสอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะเห็นไหมคะเป็นเหรียญหล่อกระไหลทองนะคะด้านหลังเขียนว่าแพรพันนะคะลงยาสีได้สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะใส่กรอบพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จหล่อแพรพันหลวงพ่อแพรนะคะใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำพิมพ์ใหญ่ หลังฝังพลอยไม่ทราบปีสร้าง สภาพสวยเดิม ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะฝังพลอยเล็กๆ เห็นไหมคะ แล้วก็มียันด้วยค่ะ ไม่ทราบรุ่นเลยนะคะ ถ้าท่านใดทราบก็จัดเลยนะคะ พระสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระผงปากน้ำนะคะ พิมพ์ใหญ่ไม่ทราบปีสร้างนะคะ สภาพสวยเดิมใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 550 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทก้นหมายเลข1นิยม สภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ค่ะ ก้นหมายเลข1นะคะ นิยมนะคะ ค้าขายร่ำรวยนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีตะกรุดด้านในอาจจะมีพระอยู่นะคะ อยู่ในสีผึ้งนะคะ นี่ค่ะ เก่ามากเลยนะคะ ค้าขายร่ำรวยค่ะ ค่ะสำหรับตลับสีผึ้งหลวงพ่อกวยนะคะ เก่าๆสภาพใช้ ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเขาแกะนะคะ ไม่ทราบเป็นเขาอะไรนะคะ แต่เก่าค่ะ แกะได้สวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะสำหรับขนาดนะคะก็จะอยู่ที่ 1.5 นิ้วคูณ 3 นิ้วนะคะ ก็คือกว้าง 1.5 นิ้วสูง 3 นิ้วนะคะ สภาพก็สวยสมบูรณ์ค่ะ แกะได้สวยมากเลยนะคะสำหรับเขานะคะก็ขึ้นชื่อว่าแข็งมากแล้วนะคะ แต่ ท่านที่แกะนะคะ แกะได้สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับพระพุทธเขาแกะไม่ทราบนะคะว่าเป็นเขาอะไรนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ 1,000 ค่ะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีด หลวงพ่อท่านคล้าย วัดภูเขาทอง จังหวัดพัทลุง ปี 2556 รุ่นมั่งมีสีสุข สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆ สวยมากเลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สภาพก็เดิมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ต่อโค้ดหมายเลขนะคะ เป็นพระเก็บพระสะสมพระบ้านๆเลยนะคะ ที่เจ้าของเดิม เก็บไว้อย่างดีอย่างงดงามเลยนะคะ สวยมากนะคะ ค่ะสำหรับพระหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดภูเขาทองนะคะ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 750 ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดหลังเตารีดรุ่นเสาห้ามหาสิทธิโชคพิมพ์หลังหนังสือหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสำหรับองค์นี้นะคะอยู่ทั้งกล่องเดิมๆแล้วก็ถุงเดิมๆนะคะ เห็นไหมคะถุงเดิมๆของเขาเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็องค์พระนะคะสวยมากเลยนะคะ หลวงพ่อ เขียวนะคะหลวงพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะคะสวยมากนะคะ เห็นไหมคะ ต่อโค้ดหมายเลขเหมือนกันนะคะเป็นพระเก็บพระบ้านๆพระสะสมเลยนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะ หลังเตารีดรุ่นเสาห้ามหาสิทธิโชคนะคะหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่750ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมรุ่นเขากว้างหลังเต็มวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็แจ้งได้นะคะสวยเดิมนะคะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะรุ่นเข่ากว้างนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมรุ่นเข่ากว้างหลังเต็มวัดช่องแคนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นพยัคฆ์เจ้าพายุพุทธาภิเษกวัดเวฬุวันจังหวัดศรีสะเกษวัดป่าโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดสร้างปี 2561 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะสวยมากค่ะเห็นไหมคะ เดิมๆนะคะผิววิ้งนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะสภาพสวยสภาพเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญรูปไข่ใหญ่ลงยาหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีปี 2566 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะลงยาได้สวยนะคะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะมีหมายเลขถุงซีลเดิมๆนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะสวยเดิมแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะจะเก็บไว้ใช้เองหรือมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะเหรียญไข่ใหญ่วัดถ้ำสิงโตทองนะคะเหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นสร้อยงาพร้อมใช้นะคะร้อยพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับสร้อยงาเส้นนี้นะคะความยาวรอบเส้นจะอยู่ที่25 นิ้วนะคะ พร้อมสวมหัวได้แบบสบายๆนะคะเพราะว่าด้านหลังนะคะเขาจะมีตะขอแบบนี้หรือตัวหมุนใส่แบบนี้นะคะใส่ก็ง่ายนะคะจะถอดจะใส่ง่ายหมดเลยนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่ารับไปแล้วจะใส่ไม่ได้หรือเช่าไปแล้วจะใส่ไม่ได้รับรองได้ทุกหัวนะคะได้ทุกไซส์ได้ทุกขนาดเลยนะคะสำหรับสร้อยเส้นนี้นะคะ แล้วก็สามารถ ใส่พระได้เลยนะคะสำหรับสร้อยเส้นนี้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ร้อยให้เสร็จสับเลยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็ไม่ต้องไปทำใหม่ได้เลยนะคะสำหรับสร้อยเส้นนี้นะคะเอาพระนำมาขึ้นคอได้เลยนะคะเดิมๆนะคะถึงจะมีการใช้มาบ้างนะคะแต่สภาพก็สวยเดิมค่ะเห็นไหมคะสวยสมบูรณ์ด้วยนะคะค่ะสำหรับสร้อยงาพร้อมใช้นะคะเดิมๆนะคะสวยสมบูรณ์เส้นนี้ก็จะอยู่ที่ 1,000 ค่ะเห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะร้อยเองไม่ได้แน่นอนนะคะสำหรับสร้อยเส้นนี้นะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ